เพื่อนดูสโมกยิ่งใหญ่นะ คนเยอะ ใครอะ นุกุเซล อยู่บนบ้านดิฉัน มีคนเพนนี
Marked a location.
เปื้อนไฟหรอ เปื้อนไฟ เปื้อนไฟใช่ไหมล่ะ มีเหรอ เฮ้ย อยู่บ้านน้อยอยู่บ้านน้อย
ถูกอ่ะ
Watch out!
บ้านน้
ข้างหลัง ข้างหลัง
Marked an open door.
เกือบน็อก
Marked a vehicle.
เมย์เกือบน็อกเหรอ
ใช่ใช่เมย์เกือบน็อกช่วยหน่อย ชั้นล่าง ชั้นล่าง
เฮ้ย
เออ ระวังไฟนะ เพื่อน ขอโทษ มันมาสองคนไม่ใช่หรอ
ว้ายล้าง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  ล้างมาจากไหนไม่รู้
ไปก่อน ว้าย ข้างหลัง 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 ข้างหลังมาอีกแล้ว อะไรวะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มา
Watch out!
ช่วยหน่อย
ำขึ้นบ้านขึ้นบ้านอุ้ยกระตุกอ่ะ
Help!
ว้าย
เอา ไปช่วยตาก่อน ตาไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูไปช่วย เสียดายเสียดาย
ตายยังมันจะได้เสียดายกันละ
<laughs> เฮ้ย มันมาละ ตากูว่าบ้านนี้ไม่ปลอดภัย กูว่านะ
อู้ เกือบไปกูตาย รถยางแตกจ้าอ้า
ซื้อ นี่กับนี่
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้า จัดการเคลียร์มันเลย เอาที่ผ่าน
ไม่เห็น
Awesome.
เติมน้ำมันกัน
ดิบด้วยเหรอ เฮ้ย คน
เว้ย
Watch out!
เจ็บ ลงกว่าจะตาย โอ้โอ้ you leave me กีตาร์มึงลืมกู อุ้ย คนอีกคนนึง
Watch out!
ไม่เห็นจะมีเลย
Are you alright?
Not really
เข้าไปไหนอ่ะ
โอ้ยควันโดนตัวเอง คือมองไม่เห็นตอนเนี้ย อยู่ข้างบนนี้
Marked a location.
ชั้นสองจ้า เอ้ยพึ่ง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 
โอ๊ย
ไปไปไปมันอยู่หลังกล่องข้างหน้า
อยู่นี่
มันอยู่
Marked a
อยู่นี่อยู่นี่
หลังกล่อง
location.
อยู่นี่อยู่หลังเนี้ยสัตว์
เห็นว่ามันอยู่นี่อ่ะ
เออแป๊บนึงนะ
Awesome.
มึงกินนี่ก่อนนะตา
โอ๊ยโอ๊ยเหี้ยเอ้ย
ตาข้างหน้ามีคนว่ายว่ายอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนมอย่าพึ่ง
เฮ้ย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 
อย่าพึ่งรีบยิงกันป่านนั้น
ตายซะเนาะกูกูตายซะเนาะกูตายกูตายกูตายคักกูตายคักคักตายอีหลีกูตายอีหลีกูตายอีหลีกูนอกอีหลีกูนอกอีหลีว้ายว้าย
ตาเขาลุมกูแล้ว
อุ้ยมึงเลือดยาหมดว่ะ
กูมีไม่มีแล้วกูไม่มีกูพูดเล่นกูไม่มีแล้ว
<laughs> มึงอยู่เงียบๆแน่อย่าย่างหลายฮึ
เขาอยู่บ้านข้างหน้า โอเค เขารู้แล้วเราฆ่าเพื่อนเขาเนี่ยหน้าน็อกอยู่ที่มึงแล้วตอนนี้อยู่ที่มึงต่อไปอยู่ที่มึงแล้วล่ะน็อกหนึ่งเราอยู่ที่มึงแล้วล่ะ
แป๊บนึง
ตาตายหมดฟาร์ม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 
เออ
smoke หน่อยพี่ตากำลังจะตายแป๊บนึงขอชาร์เจอร์ก่อน
ตาย
ตาขวามือไอ้ซ้ายมือข้างหน้าคือมันต้องมาวิ่งเข้าวงอ่ะ